สวัสดีครับ FC ครับวันนี้พามาเที่ยว สำนักสงฆ์ละเภาครับ สำนักสงฆ์ละบ้านละเภาครับอำเภอเมือง สุรินทร์ครับพี่น้อง ที่นี่น่าท่องเที่ยวมากพี่น้อง พาไปเที่ยวกันเลยพี่น้อง สำนักสงฆ์บ้านละเภาพี่น้องพา FC มาเที่ยวครับตามคำขอครับพี่น้อง เดินชมกันเลย สำนักสงฆ์บ้านละเภา ตำบลทุ่งตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินทร์ครับพี่น้อง ไปเที่ยวกันเลยครับพี่น้องว่าจะสวยขนาดไหนพี่น้อง จัดให้ตามคำขอของ FC ครับพี่น้อง เดินเที่ยวกันเลยครับพี่น้องสำนักสงฆ์บ้านละเภา ตำบลละเภาอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง เดินเที่ยวกันเลย เดินเที่ยวกันเลยครับพี่น้อง มีหลัก กิโลใหญ่ด้วยพี่น้องกม12ถึงแล้วพันเตคอฟฟี่ สำนักสงฆ์บ้านละเภาครับพี่น้อง สงฆ์บ้านละเภา เที่ยวกันเลยครับพี่น้องว่าจะสวยขนาดไหนครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับครับพี่น้อง เดินเที่ยวกันเลยครับพี่น้อง เดินเที่ยวข้างในกันเลยครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดินเที่ยวกันเลย เดินเที่ยวกันเลยครับพี่น้อง เดินเที่ยวกันเลย สำนักสงฆ์บ้านระเภา ตำบลสว่างตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินทร์ครับพี่น้อง นี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ได้ยินเขาเล่าว่า เดินเที่ยวกันเลยพี่น้อง พา FC มาเดินเที่ยว ที่ เดินเที่ยวกันเลยครับพี่น้อง FC อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวนะครับ แดดร่มลมตกครับพี่น้อง นี่ที่นั่งถ่ายรูปก็มีครับพี่น้อง หน้าต่างก็มี ทางเข้า หน้าต่าง เดินเที่ยวกันเลยครับพี่น้อง แดดร้อนจ้าเลยครับพี่น้อง แดดร้อนจ้าเลยครับพี่น้อง พา FC มาเดินเที่ยวครับ สำนักสงฆ์ระเภา ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินทร์ครับพี่น้อง ถึงฤดูทำนาหลวงพี่ก็จะ พาชาวบ้านมาทำนาครับพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ ทำเลยครับพี่น้อง ชาวบ้านก็จะมาช่วยกันดำนาครับพี่น้อง FC อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับพี่น้อง FC อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับพี่น้อง สวยงามมาก มีผ้าไหมด้วยพี่น้อง ผ้าไหมเยอะเลย ฤดูทำนาก็จะทำนากัน กำลังไถ ไถเลยพี่น้อง ภาพจะสั่นหน่อยนะพี่น้อง ภาพจะสั่นหน่อยนะพี่น้อง FC อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวนะครับ สำนักสงฆ์บ้านระเภา ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง สุรินทร์ครับพี่น้อง FC อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับ นี่ยังไม่ทำนา ถ้าทำนาจะสวยกว่านี้ครับพี่น้อง ทำนาจะสวยกว่านี้ครับพี่น้อง ยังไม่ได้ทำนา ทำสะพานเดินเลยพี่น้อง ทั่ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม